สวัสดีครับ Arm Chick DIY นะครับ วันนี้ก็จะมาซ่อมเจ้าไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ จริงๆมันเรียกว่า float light ครับผม ก็ไฟสปอตไลท์จะเป็น 1 หลอดยิงไปที่จุดจุดเดียว แต่ float light เนี่ยจะเป็นการกระจายแสงนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสปอตไลท์รุ่น MDPT77100LY ของ MODI Solar นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรก ๆ ที่เข้ามาทำตลาดในไทยนะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นเลย ยังใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่เสื่อมแล้วลูกค้าก็เลย เอามาให้ซ่อมนะครับผม อันนี้ผมแกะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อจะมีน็อตแกะง่าย สเปคก็คือ สเปคก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 3.2 โวลต์ 10 mAh นะครับลิเธียมฟอสเฟต ใช้งานได้ปกตินะครับ แค่อยู่ได้ไม่ถึงเช้า แกะออกมาก็จะประมาณนี้ครับ เป็น กระจกเลย รุ่นแรก ๆ ก็จะดูแข็งแรงดูดีหน่อย นี่ครับผม อันนี้คือผมแกะมาเรียบร้อยละ และนี้เป็นแบตเตอรี่ข้างในก็คือ 3.2 โวลต์ แล้วก็ผมทดสอบแล้วครับ รุ่นนี้ไม่ใช่สิ ผมทดสอบแล้วครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมความจุของ 2 ก้อนเนี่ยรวมกันแล้วไม่ถึง 10,000 มิลลิแอมหรือ 10 แอม ไม่ถึง 10 ถึง 12 แอมนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนใหม่หมดทั้ง 2 ก้อนเนี่ยลูกค้าบอกว่ามันแพงไป ผมก็เลยอีกวิธีหนึ่งก็คือเพิ่มแบตใหม่เข้าไป 1 ก้อนนะครับ ตอนนี้ความจุมันเหลือแค่ครึ่งหนึ่งก็คือก้อนละครึ่ง อาจจะอยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 มิลลิแอมต่อก้อน ตอนนี้มันเหลือแค่ 3,000 มิลลิแอมต่อก้อน ผมก็จะเพิ่มอีก 1 ก้อน เข้าไปในระบบ มันก็จะกลายเป็นความจุเท่าเดิมครับ ใช้ได้นานเท่าเดิม แต่ความคงทนอาจจะไม่ทนเท่ากับการที่เราเปลี่ยนแบตใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า แบตตัวนี้ แบตใหม่ที่เพิ่มเข้าไปในระบบเนี่ย มันก็จะถูก 2 ก้อนนี้ฉุด ในการเวลาชาร์จแบตเตอรี่ครับ ก็จะประมาณนั้นครับ เดี๋ยวก็จะเพิ่มแบตใหม่เข้าไปอีกก้อนหนึ่ง แต่ความจุจะได้เท่าเดิมนะครับผมสำหรับ ซ่อมตัวนี้นะครับ ติดกาวมา แน่นแล้วก็แข็งมากครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาแบตก้อนใหม่ เอามาขนาน เข้าไปในระบบแบบนี้นะครับ ก็จะวางไว้ใน body เลย body รุ่นนี้สามารถใส่แบตได้เยอะมากๆนะครับ ก็ 1 2 3 สามารถใส่ได้สูงสุด 8 ก้อน แต่ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะขนาดนั้นนะครับ สมมติว่าใครมีรุ่นนี้อยู่ แล้วก็แบตมันเริ่มจะเสื่อมแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้เพิ่มไป ให้เปลี่ยนแบตใหม่ไปเลยเป็น3 ก้อนหรือ 4 ก้อนนะครับ อายุการใช้งานก็จะยาวนานขึ้นนะครับผมอาจจะอยู่ได้เกิน 5 ปี 6 ปีเลยนะครับ ถ้าแผงกับวงจรไม่พังไปซะก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะขนานแบตเข้าไปใน ตัวนี้เลยนะครับผม แรงดันที่วัดได้อยู่ที่ 3.341 โวลต์นะครับ แล้วก็ แบตก้อนใหม่ ที่จะใส่เข้าไป อยู่ที่ 3.28 นะครับ 3.3 เดี๋ยวผมก็จะทำการชาร์จเจ้าก้อนเนี่ย ให้เท่ากับ 2 ก้อนนี้นะครับ ก็เมื่อทำการ ทำให้แรงดันมันใกล้เคียงกันมากที่สุดแล้วนะครับ ก็จะมาขนานกันเข้าไปเลยนะครับผม อย่างอันนี้เขาใช้เป็นสปอตมานะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นแบบ บัตรกีเชื่อมต่อนะครับผม เช็คดู BMS ก็ยังไม่มีสนิมยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบแบตเตอรี่นะครับ ที่เพิ่ม แบตเข้าไปแบตใหม่เข้าไป 1 ก้อนกับแบตเก่า 2 ก้อนนะครับ ก็ test มา 40 นาทีแล้วนะครับผม test ที่ 2 แอมป์นะครับ ได้มาอยู่ 1,287 มิลลิแอมป์นะครับผมตอนนี้ ก็ผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ความจุที่ discharge ออกมาได้อยู่ที่ 4,200 มิลลิแอมป์นะครับผม ตอนนี้ก็ผ่านไป 4 ชั่วโมงแล้วนะครับ แบตเตอรี่ ต่ำลงมาเหลือ 3 โวลต์นะครับผม ได้ความจุอยู่ 8,500 มิลลิแอมป์อาวนะครับ ตอนนี้ discharge ออกไปเป็นเวลา 5 ชั่วโมงแล้วนะครับ ความจุที่ได้มาเนี่ย 10 แอมป์อาวแล้วนะครับผม หรือ 10,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับ แบตเตอรี่ยังอยู่ที่ 3 โวลต์อยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ ค่าตรงตามสเปคด้านหลังแล้วนะครับ 10 แอมป์อาวนะครับผม ก็น่าจะเกินไปเรื่อยๆครับผม อาจจะอยู่ที่ประมาณ 12,000 ถึง 15,000 นะครับ สำหรับแบตชุดนี้เป็นแค่การเพิ่ม แบตเข้าไปอีก 1 ก้อน เข้าไปคู่กับแบตที่เสื่อมนะครับผม การทำวิธีนี้ก็จะช่วยประหยัดเงิน ในการซื้อถ่านมาเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนใหม่หมด เราแค่เพิ่มเข้าไป 1 ก้อน แต่อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่า ถ้าเราเพิ่มก้อนใหม่เข้าไป แล้วมีก้อนเก่าอีก 2 ลูกเนี่ย ตัวก้อนเก่าเนี่ยเขาจะไปฉุดตัวนี้นะครับ เวลาใช้งาน ความทนทานก็อาจจะลดลง แต่ก็ไม่มีนัยสำคัญเท่าไหร่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ วิธีนี้จะใช้ได้กับเฉพาะโคมที่มีพื้นที่ในการติดตั้งแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ย สามารถวางได้อีกเยอะเลย อีกหลายก้อนเลย แต่ จะใส่เยอะๆไปก็ ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะว่าแผงนั้นไม่สามารถชาร์จเข้ามา ให้แบตเตอรี่เต็มได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันก็ใช้งานได้สูงสุด 12 ชั่วโมง เพราะมันถึงตอนเช้าก่อนนะครับผม ก็ใส่ประมาณ 3-4 ก้อนครับ ก็โอเคละ หรือถ้ามีใครแบตมันเสื่อมไป 2 ก้อนแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็หาแบตเสื่อมอีก 2 ก้อน มาใส่ ความจุก็จะเท่าเดิม ถ้ามันเสื่อมเยอะๆ ก็หาแบตที่เสื่อมนะครับ มาใส่อีกเยอะๆ ให้เต็มพื้นที่นี้ก็ได้เหมือนกัน ก็ความจุก็จะเท่าเดิมเหมือนกัน แต่ว่า ก็อาจจะต้องมีเครื่องวัดความจุแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีเครื่องวัดความจุก็อาจจะต้องเดาเอาว่าความจุมันเหลือประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ประกอบใช้ดู ถ้ามันอยู่ถึงเช้าความจุก็อาจจะตรงเดิมก็คือ 10 แอมป์อาวหรือ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับ ถ้าอยู่ได้ไม่ถึงเช้าแสดงว่าแบตก็อาจจะเสื่อมเยอะมาก ก็อาจจะหาแบตเสื่อมมาเพิ่ม อันนี้ก็จะเป็นแบตเสื่อม 2 ก้อน บวกกับแบตใหม่อีก 1 ก้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ discharge ให้ ครบเลยนะครับว่ามันจะได้ออกมาประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ discharge จนเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ 6 ชั่วโมง ได้ความจุมาที่ 12,000 มิลลิแอมป์อาวหรือ 12 แอมป์อาวนะครับผม cut off ที่ 2.0 โวลต์นะครับ ก็จะทำการประกอบแบตกับที่เดิมนะครับ แบตตัวนี้ที่ เพิ่มแบตเข้าไปนะครับผม สเปคก็เท่าเดิม ถ้าอยากให้อยู่ได้นานขึ้นหรือ เสียช้าลงก็เพิ่มเข้าไปอีกก้อนหนึ่ง ก็วางไว้ที่เดิมแบบนี้เลยนะครับ เวลาซ่อมไฟแบบนี้นะครับ อย่าลืมขอรีโมทจากลูกค้ามาด้วยนะครับ เพราะว่า เวลาเราเชื่อมต่อปุ๊บแล้วไฟมันจะติดแบบนี้ มันจะแสบตามากนะครับ ทีนี้ก็จะมาทดสอบกันดูนะครับว่ามันสามารถทำงานได้ปกติไหมครับ อันนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็ก แค่เอามาทดลองเฉยๆนะครับ แผงจริงๆของมันนั้นแผ่นใหญ่กว่านี้นะครับ เชื่อมต่อ connector นะครับ แต่ละยี่ห้อ connector จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง MODI เนี่ยก็จะเป็น connector แบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะเอาแผงเนี่ยไปส่องกับไฟ LED ข้างบนนี้นะครับ จะเห็นว่าไฟชาร์จเข้าปกตินะครับผม แล้วถ้าแผงไม่โดนแสง ก็จะติดขึ้นมาปกติแบบนี้นะครับ พอแผงโดนแสงก็จะดับ เพื่อชาร์จปกติแบบนี้นะครับ ลองใช้รีโมท โอเคครับ สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ สำหรับตัวนี้ก็ เสร็จสิ้นการซ่อมแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เป็นการซ่อมแบบใช้แบตเตอรี่เดิมที่เสื่อมแล้ว ที่แบตเตอรี่เสื่อมไปครึ่งหนึ่ง แล้วใช้แบตเตอรี่ใหม่ ที่ความจุยังเต็มอยู่ใส่เพิ่มไปอีกก้อน เพื่อให้สเปคแบตเนี่ยกลับมาเท่าเดิมนะครับที่ 10 แอมป์อาวร์มันก็จะเกินไปนิดๆหน่อยๆครับ ตอนนี้อย่างตัวนี้ก็จะเกินไปอยู่ที่ 12 แอมป์อาวร์ ก็ถือว่า ดีกว่าเดิมครับ แบตเตอรี่ได้ความจุเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับผม สำหรับตัวนี้ ทดสอบ ไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ของ MODI Solar นะครับ รุ่น PT77100LY นะครับผม นี่เป็นสภาพแสงภายในห้องนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดใช้งานดูนะครับ นี่นะครับ สว่างจ้าแบบนี้ทั้งห้องเลยนะครับผม เดี๋ยวลองลดแสงลงครึ่งหนึ่งดูนะครับ ลดแสงลงครึ่งหนึ่ง ความสว่างก็เหลือประมาณนี้นะครับ แสง 100% ความสว่างก็จะประมาณนี้เลยครับ สว่างจ้าทั้งห้องเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวสปอตไลท์ ตัวนี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ Arm Chick DIY สวัสดีครับ